ขาวเหมือนกันนะ แล้วก็มี สายชาร์จ USB to C นะครับ โอ้ ก็สมัยนี้ก็เป็น Type C Type C หมดแล้วนะ ก็จริงๆหูฟังเก่าผมก็มี Surround 7.1 ด้วยแต่ผม ไม่มีกำลังซื้อครับ ตัวเก่าผมใช้เป็น Surround 7.1 ของ Nappo X999 อยู่ครับ แบบมันมีสายด้วยครับ ผมก็เลยซื้อแบบไร้สายบ้าง นี่อันนี้คือพระเอกของเรา โอ้โห นี่เบาเอาเรื่องนะ โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านที่ครับท่านกำลังรับชมอยู่กับหูฟังใหม่ผมเองครับ ก็ ของมาอีกแล้วครับช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ผมซื้อของเยอะหน่อยนะครับ ก็ อันนี้ผมก็ซื้อมาจาก Lazada นะครับ โอเคงั้นแกะก่อนกันก่อนนะครับแกะพัสดุกันก่อนนะไป โอเคครับก็ตอนนี้แกะกล่องพัสดุเสร็จแล้วครับ ก็เป็น หูฟัง Logitech G435 ครับ ก็เป็นหูฟัง wireless นี่เองนะครับนี่เป็นประมาณนี้ครับ เอ้ยน้ำหนักถือว่าเบาเอาเรื่องนะครับ
ว้าว
นี่งั้น ดูรอบกล่องกันก่อนนะครับนี่ ก็สีที่ผมเลือกคือสีดำนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็ราคา ผมซื้อมาอยู่ที่ 1,500 กว่าบาทครับ จากปกติ 2,000 นะครับ ก็มันมีโค้ดแบบ โค้ดส่วนลดสิ้นเดือนด้วยอะไรด้วยแล้วก็ผมใช้ ส่วนลดโค้ดของ KFC อีกแล้วครับ ก็ถูกลงเลยครับ โอเค แกะอันนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ อุ้ยเกือบไปแล้ว นี่ มีคำว่า keep playing ด้วยนะครับ นี่ดู accessory กันก่อนนะ ปึ๊บ นี่มันก็จะมีแบบ คู่มืออยู่ใน QR code นะครับ แล้วก็คู่มือแล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นอะไรต่างๆนะครับ นี่ accessory ก็จะมีตัว wireless นะครับโอ้โหเล็กแต่ที่คิดอยู่นะ แล้วดูว่าแบบใหญ่เบิ่มเทิมอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามสีของหูฟังครับ ก็คือถ้า wireless สีขาวถ้าหูฟังสีขาวก็ ไอตัว USB นี่ก็สีขาวเหมือนกันนะ แล้วก็มี สายชาร์จ USB to C นะครับ โอ้ ก็สมัยนี้ก็เป็น Type C Type C หมดแล้วนะ ก็จริงๆหูฟังเก่าผมก็มี Surround 7.1 ด้วยแต่ผม ไม่มีกำลังซื้อครับ ตัวเก่าผมใช้เป็น Surround 7.1 ของ Nappo X999 อยู่ครับ แบบมันมีสายด้วยครับ ผมก็เลยซื้อแบบไร้สายบ้าง นี่อันนี้คือพระเอกของเราโอ้โห นี่เบาเอาเรื่องนะ เบามากครับเบากว่าตัวเก่าอีกครับ เอาจริง ผมสาบานได้เลยเบาจริงครับ แบบไม่เคยหูฟังแบบไม่เคยเจอหูฟังตัวไหนที่แบบเบาขนาดนี้มาด้วยครับเอาจริง อันนี้ผมพูดจริงนะ นี่อันนี้คือปุ่มเปิดปิดปุ่มเพิ่มลดเสียงปุ่ม ปิดไมค์แล้วก็ สายชาร์จ Type C ก็ตัวนี้มันมีบลูทูธด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ที่คอมครับก็มาดูหูฟังตัวเก่าก่อนนะครับก็เป็นแบบนี้ นะครับเป็นของ Nappo ตัว X99 ตัวท็อปสุดครับ ก็ หนักกว่าอีก เดี๋ยวมาลองจับตัวใหม่ดิเฮ้ย <laughs> เฮ้ย เบานะ เบาเอาเรื่องเลย อันนี้คือยังดูหนักกว่านะครับ เรื่องน้ำหนักนะ แล้วก็ตัวสายตัวเก่าเนี่ย เป็นสายแบบนี้แบบระโยงระยองแล้วก็โลทีเดียวนะครับ โอเค เสียบเข้าคอมกันไป โอเคครับก็ตอนนี้ ผมได้ทำการ ลองฟังมาแล้วครับ ก็ หนึ่งเลยคือเสียงดีมากครับสองก็คือ ผมสามารถแบบนั่งกินข้าวหน้าคอมได้เลยแล้วก็นั่งกินข้าวแบบ นั่งกินข้าวไปฟังเพลงไปโดยที่แบบไม่ต้องกลัวสายไปหล่นอยู่ตรงนั้นครับหล่นอยู่จานข้าวผมครับ นี่มันก็เป็นไวเลสประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวถ้างั้นไม่เชื่อ เดี๋ยวผมจะลองใส่หูฟัง แล้วก็เปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวทำการเปิดไอ้นี้แล้วก็ ตี แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองไปไกลๆดู นะครับ นี่แบบนี้เลยเผื่อเวลาผมที่แบบจะไปห้องน้ำไหนนี่ครับ แบบเสียงถือว่าดีมากครับ คือไม่แพ้กับตัวเก่าเลยนะ ถึงมันจะไม่ใช่เป็นแบบ 7.1 surround นะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คือแบบ ผมฟังเพลงไปคุยกับเพื่อนไป แล้วก็ คือแบบ เข้าห้องน้ำได้เลยครับ เอาจริงนะ โอเคงั้นขอจบคลิปเพียงนี้แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับถ้ามีมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับนี่ขอลาก่อนครับบาย